เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมผสานดังว่าดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นสวรรค์คือชื่อ กลิ่นดอกไม้รันจวน ยังอบอวน เวียนสุขที่จะพันนา เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนางมา คอยน้ำค้างกรุณา อยากมา จากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหงาใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยังพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้โห น่ารักอ่ะ คือ นี่ จะบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสออกงานอีเวนต์แบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่เป็นคุณเปรมในสี่แผ่นดินมานะครับผมไหนใครไหนใครดูสี่แผ่นดินบ้างครับ ดูในทีวีใช่ไหมฮะอ๋อ ดูที่ละครเวทีนะครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจมากได้เจอแฟนๆชาวหนองคายทุกคนแล้วก็น่ารักมากทุกคนจริงๆนะครับวันนี้นะฮะก็ตอนแรกเนี่ยเราเราคิดว่า จะไม่ค่อยมีใครรู้จักกันนภัทรรู้จักกันหรือเปล่า เชื่อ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  อ่ะวันนี้เรามีเพลงมาฝากทุกคนเพียบเลยนะครับผมก็จะบอกว่ามีความสุขมากแล้วกันวันนี้ที่มาหนองคายเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ เพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่กันนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของของกันเลยนะครับเป็นเพลงที่ กัน แต่งเองด้วย ทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผม ชื่อเพลงว่าพิมพ์ไว้ในใจครับ อ่ะร้องได้ช่วยกันร้องตามนะครับ รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไรว่าไงว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน กรี๊ดหน่อย Yeah การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้ ไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ คนหนึ่งกับเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป Oh, oh, yeah. Oh, oh. ก็ฉันนั้นรักเธอเธอให้ฉันละมาพาถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ โอ้ฉันรักเธออาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ที่ไหนเอ่ย I love you. ขอบคุณครับ